สวัสดีครับสองเหรียญที่เห็นนี่นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวย แท้เหรียญหนึ่งไม่แท้เหรียญหนึ่งและโดนกันเป็นทิวแถวนะครับ โดยเฉพาะเหรียญหน้ากากทองคำมีทุกเกจิที่มีราคาเลยครับหน้ากากทองคำเขาใส่หน้ากากทองคำเพื่ออะไร เดี๋ยวเราจะมาคุยกับตี๋แลปนะครับ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อกวย โดนกันที่เป็นทิวแถวนะครับ แล้วอีกเหรียญหนึ่งที่โดนกันทั่วประเทศเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นหน้ากากทองคำนะครับ เก๊แท้ยังไงนะครับ ในสายวิทยาศาสตร์ จะอธิบายให้เข้าใจกันอย่างง่าย ๆนะครับ ส่วนถ้าคุณไปสายห้างนี่เขาเขี่ยออกแต่เขาไม่อธิบาย แต่ในสายวิทยาศาสตร์นี่ ถ้ามาตรวจพระกติแลบนะครับ จะมีคำอธิบายเพื่อให้ FC เข้าใจนะครับ แม้ว่าจะเสียเวลานิดนึง แม้ว่าทางช่องจะทำคลิปแล้วหลายคนอาจจะมองว่าเสียเวลาดูนะครับ แต่การทำคลิปยาวๆนะครับ เพื่อที่จะให้ FC เข้าใจเหรียญมากยิ่งขึ้นนะครับ สวัสดีครับตี
สวัสดีครับพี่
ตีช่วงนี้เราตรวจเหรียญองค์ละ
321 บาท
321 บาท
ใช่ครับ
ทั้งเก๊ทั้งแท้ก็21 บาท
ถูกต้อง
แต่ถ้าเก๊เยอะๆเราก็
มันก็ฟรีอ่ะ
คือเราเก็บพอประมาณไม่ได้เก็บทุกเหรียญ
ถูกต้องครับ
แต่ถ้าคุณไปอีกสายหนึ่งนี่เขาเก็บทุกเหรียญ
เก็บทุกเหรียญเลย
แล้วเขาตีเก๊เขาก็ไม่บอกว่าเก๊ยังไง
ถูกต้อง
แต่ที่นี่ตีเก๊เราก็จะอธิบายให้ FC เข้าใจว่าทำไม
ใช่แล้วทำหลักฐานออกไปด้วย
ทำหลักฐานไปด้วยว่าเก๊
ใช่
ตีทุกวันนี้เหรียญหน้ากากทองคำมีคนมาตรวจกันเยอะไหม
เยอะ แล้วก็โดนกันเยอะ แล้วก็ที่โดนกันหลักๆก็คือ แต่ทองแดงก็มีแล้ว มันก็เป็นเก๊ทองแดง
เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ เพื่อที่จะนั่นเลย
ใช่ครับ
ตีอย่างกับเหรียญหลวงพ่อกันวัดพระญาตินี่โดนกันเป็นทิวแถว
ใช่
เพราะคิดว่าเป็นเหรียญราคาแพง
ถูกต้อง และเดี๋ยวอย่างของพี่เนี่ย
นี่
เดี๋ยวผมจะ อันเนี้ยเรามาเทียบสองเหรียญถูกไหม
ครับ
จะมีเหรียญหนึ่งแท้เหรียญหนึ่งเก๊
ครับ
นะครับ เหรียญเนี้ยแท้ เหรียญเนี้ยเก๊
ครับ
พอดูอย่างนี้ปุ๊บ มันเพื่อนๆหลายๆคนมอง มันก็คล้ายๆกัน
ครับ
ไม่มีอะไรแตกต่าง เดี๋ยวพอไปขยายดูปุ๊บ แต่ถ้าดูจริงๆนะ เหรียญแท้จะมีความคมลึกมากกว่าเหรียญ force spark
ครับ
ไอเนี้ยคือเทคโนโลยี force spark คือจริงๆแล้วก็คือ EDF เอ้ย EDM
ครับ
นะครับ อันเนี้ยแต่ว่าเวลาถอดถ้าสังเกตดีๆนะ ตรงขอบ มันจะมีรอยแกะใหม่เพิ่มมา
ครับ
นะครับแล้ว
เพิ่มเติม
ตัวตัดคนละตัวกัน
ครับ
ตัวตัดอะใช้ดูได้
ครับ
นะครับ เห็นไหมเหรียญแท้เขาจะตัดขอบชิดพอดี
ครับ
แต่เหรียญถอดเขาจะตัดไม่ชิดนะครับ
ครับ
แล้วที่สำคัญขอบเนี้ย ขอบจะใหญ่ แต่ขอบแท้จะเล็ก
ครับ
สังเกตง่ายๆเลยเนี่ย นะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูกล้องกำลังขยายสูงกันว่า ตรงขอบเนี่ยพิจารณาได้ไหม
ตีเหรียญเก๊เนี่ยที่เขาใส่หน้ากากทองคำเพื่อ
หลบเลี่ยง แล้วก็สร้างให้เป็น มันมีมูลค่ามากขึ้นเนี่ย
ครับ
ถามว่าเหรียญแท้ มีที่เป็นหน้ากากทอง
ครับ
ของเซียนก็มีลงในหนังสือหลายเล่มก็มี
ครับ
นะครับ มีทั้งลงยามี อะไรหมด
ครับ
นะครับ แต่ว่า ในหนังสือนั้นแท้จริงไหม
ครับ
มันพิสูจน์จากอะไร แต่ของผมเนี่ยสามารถพิสูจน์ได้ แล้วเดี๋ยวพอมาดูตรงนี้ เดี๋ยวเราดูในขยายสูงขึ้นมานี้อีกหน่อยนึงนะครับ
เฮ้ยตีเราแบบปรับเป็นขาวดำทั้งคู่ได้ไหมผมชอบดู
อันนี้ปรับขาวดำไม่ได้เพราะมันเป็นกล้องมันได้แหละ แต่ว่า มันปรับ เสียเวลาปรับ
ครับ
อันนี้เห็นไหมขอบ นี่ขอบหนา
ครับ
นี่ขอบจะเล็ก เดี๋ยวไปดูที่กล้องกำลังขยายสูงกว่านี้ นี่ เห็นไหม
ครับ
force spark เหรียญจะมี ความหนาใหญ่กว่าเดิมนะครับ ส่วนเหรียญแท้จะมีเรียวเล็ก
ครับ
เม็ดตุ่ม ต่างกัน
ครับ
เห็นไหมครับ
ไอ้ ตี
force spark จะเล็กกว่า
ถ้าเราดูโดยความรู้พื้นฐานเนี่ย
มันมีเส้นบนเส้นเหมือน
ถ้าเราดู
ได้เลยหนาวมาก
กัน
มันมีเส้นบนเส้นเหมือนกันอันนี้ต้องแต่ถ้าเขาจะทำให้ดูเก่าเขาจะทำให้เหรียญนี้ดูเก่าไปเลย
ถูกต้อง แต่
อาจจะเป็นเหรียญศึกอะไรเขาแต่เขาที่แค่ทำไม่ได้คือ รอยพรุนเหรอ
ทำที่ทำไม่ได้ ตัวสนิมโลหะ
ถ่ายไม่ได้
อ่า
เพราะว่าอันเนี้ยมันจะใช้พวกน้ำยาทำเก่า
นี่ถ้าตรวจเจอ
แต่ ตัวเจอ
อ่า ครับ
เพราะจะมีค่า ซัลเฟอร์ไดออกไซด์สูง
อันนี้ไม่ยืดนะมันออกข้าง
ครับ
นะครับ แล้วก็ อย่างเหรียญแท้เนี่ย เห็นป่ะจะมีคราบสนิม
ครับ
ซึ่ง เนี่ยคราบสนิมที่แท้จริง
ครับ
นะครับ ส่วนเทิดเป็นเหรียญ เดี๋ยวดูก่อนนะว่าตรงนี้มันมีเนื้อนิกเกิลที่เป็นสนิม โอเคมี เดี๋ยวเราเอานิกเกิลกับนิกเกิล
นิกเกิล
นิกเกิลแท้กับนิกเกิลเก๊
นิกเกิลยุคเก่ากับนิกเกิลยุคใหม่นี่มันคนละนิกเกิลนั่นนะครับ
ถูกต้อง
เหมือนกับสแตนเลส เหมือนกันแต่ใช้ไม่เหมือนกัน อันนี้พี่นกรวมเศษเขามีความเชี่ยวชาญ
ใช่ เนี่ยจะเห็นคราบสนิม
ครับ
ถูกไหมแต่นี่ยังเป็นคราบเขียวๆอยู่เลย
ครับ
แล้วมันจะเป็นแพรเป็นแผ่น
ครับ
แต่อันนี้มันจะเป็นดอกๆเห็นไหมครับลักษณะสนิมต่างกัน
ครับ ครับ
แล้วก็เนี่ยขอบก็เห็นไหมไอเนี้ยขอบจะเล็กไอเนี้ยขอบใหญ่
ครับ
แต่ถ้าเราไปดูที่หน้าตาปุ๊บ
ใครไม่รู้
อ่ะดู
มาสไตล์เดียวกันเลยอะ
แท้ของเซียนห้างกับแท้สายวิทย์คนละแท้กันนะครับ
เสียงห่าง
แท้สายวิทยาศาสตร์พิสูจน์ได้ ส่วนเซียนห้างนี่ ตีโดยรวมแล้วถ้า 10x โดน
คนทุกข์ใจไม่ได้เลยนะ
โดน
10x ถ้าเจอเหรียญ force spark ใช้งานมีสิทธิ์โดน
ใช่
ถ้าสำหรับคนไม่เก่งนะครับ แต่ชาวบ้านทั่วไปโดนแน่นอน
โดน
เสียภูทรโดนแน่นอน
แน่นอน ใช่แล้วผมอ่ะก็รู้ว่าเราจะดูงานจากตรงไหน
ตอน
ถูกไหม
ครับ
แต่ให้วิเคราะห์เนี่ยพอเห็นพิจารณาอย่างนี้ปุ๊บนี่คราบสนิม
ครับ
จะเห็นชัดเจนแต่เหรียญนี้จะไม่มีคราบสนิมเลย
ครับ
จะมีแค่สีด้านลงเฉยๆ
ครับ
เพราะว่ามันใช้น้ำยา
ครับไอ้อันนี้ถ้าตรวจธาตุเจอ
ตัวเจอ
ครับ
ครับ
รางวัลด้วย
ด้านลงด้านหลังนี่แบบ ใกล้เคียงมาก
force spark นี้ทำได้ดีนะครับ แต่เขาทิ้งร่องรอยไว้นะครับ
ทำได้ดี ใช่
อันนี้งาน force spark เหรอดิ
อันนี้งานฟอสปาอันนี้งานแท้
เฮ้ยเฮ้ยด้านหลังทำได้ดีดีเหรอ นี่นะครับ ด้านหลังเขาจะทำได้ใกล้เคียงกันเลยนะครับ 10x โดนแน่นอน
ใช่ เห็นไหมจะทำได้ใกล้เคียงกว่าแต่ถ้าเกิดสังเกตตัวยันดีๆเห็นป่ะ
ครับ
ตัวเนี้ยมันจะแบน
ครับ
นี่มันจะนูน เห็นไหมครับ
ครับ
ร่องรอยต่างกันแล้วก็เส้นอันเนี้ยจะมีเส้นแตกที่มีความคมชัดแต่นี่
force spark ยังทำได้ไม่ละเอียดนะครับ
ถูกต้อง
เท่ากับแกะมือนะครับ คือร่องรอยเล็กๆนี่เขาทำไม่ได้นะครับ
ใช่ เนี่ย แต่ถ้าใครไม่สังเกตก็
ใครที่บอกว่าใช้บล็อกไอเรซิน ใช้บล็อกหลายๆอย่างนะครับ
เลเซอร์
ก็ยังไม่ถ้าใช้กล้อง10คันหลักพันเท่าขึ้นไปนี้ดูง่ายยิ่งขึ้นนะครับ
ใช่ เนี่ยเห็นป่ะแล้วถ้ามันพิจารณามันมีเส้นบนเส้นเหมือนกัน
ครับ
แต่ ถ้าเกิดเข้าเครื่องตรวจปุ๊บไอเนี้ยจะรู้เลยมันจะมีปริมาณของออกซิเจนอะบนเนื้อสูงกว่าตรงนี้
ถ้าใช้เครื่องตรวจธาตุ
แล้ว ถูกต้องใครใช้ไอ้กล้องของเคียน เนี่ย แต่ถ้าดูอย่างนี้ปุ๊บมันแทบจะแบบมองไม่ออกเลย นะครับแต่ที่ผมมองออกได้เพราะว่าอะไรเรารู้ว่า อัตลักษณ์ภายหน้าด้านหน้าเหรียญเนี่ยมันจะถอดยากกว่าหลังเหรียญ
ครับ
หลังเหรียญรายละเอียดมันจะน้อยกว่าหน้าเหรียญ
โดนกันเยอะนะครับเหรียญที่หน้ากากทองคำนะครับ
เยอะ
โดนกันบานตะไทยนะครับ แม้ว่าเหรียญจะอยู่ในหลักร้อยนะครับแต่ถ้าเยอะๆก็เป็นเยอะนะครับอย่างที่เห็นเนี่ย
ใช่ก็เหรียญที่ force spark อ่ะ ที่ผมบอกว่า เวลากระแสไฟมันวิ่งตรงกลางอ่ะใช่แต่เวลาเกิดความถี่ปุ๊บด้านข้างมันจะเกิดความถี่สูงกว่า
ครับ ครับ
พอเกิดความถี่สูงกว่าปุ๊บมันก็เลยกัด เป็นลาย
ครับ
แล้วเวลามันกัดตรงกลางใช่ป่ะเขาต้องใช้น้ำเลี้ยง พอใช้น้ำเลี้ยงปุ๊บน้ำตรงกลางมันจมลงไปก่อนน้ำก็ต้องลีออกข้างๆข้างๆก็จะเกิดกระแสไฟเหมือนไอ้รอยน้ำไหลอ่ะ มันก็จะเป็นร่องรอยพวกเนี้ย เนี่ยคือ force spark
ครับ เดี๋ยวเราจะไปดูเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับอันนี้โดนกัน อื้อเลยนะครับ
ใช่
เพื่อนผม พี่ที่เป็นแฟนพันธุ์แท้จตุคามรามเทพนะครับก็บอกว่าเดี๋ยวนี้เขา โพสต์กัน อันนี้เป็นเหรียญที่โดนนะครับ
อันนี้เป็นเหรียญที่โดน
ครับ
เดี๋ยวผมปรับ ให้ชัดก่อน พอมาเทียบ2เหรียญแล้วเห็นเลย ว่าเหรียญเนี้ย
อันนี้เนื้อนิกเกิล
ใช่มีความคมชัดมากกว่าไอเนี้ยตื้น
ครับ
เห็นไหมครับเหรียญ force spark จะตื้นกว่า แต่เหรียญแท้จะมีความคมลึกมากกว่าแต่ร่องรอยแทบจะไม่เหมือนแทบจะเหมือนกันเลย
ที่เหรียญ force spark เนี่ยนะครับเกจิแพงๆเนี่ยเขาจะนิยมใส่หน้ากากเงินหน้ากากทอง
ใช่แล้วก็ลงยา
แต่เขาไม่ทำเดี่ยวๆออกมาเนื้อเปล่าๆเหมือนด้านขวา
ถูกต้อง
เขาจะต้องลงยาหรือทำหน้ากากทองคำ
เพื่อปิดร่องรอย
เน้นความสนใจของคน
ใช่ครับ เนี่ยอย่างอันเนี้ยจะเห็นรอยขนแมวเยอะใช่ไหมแต่
ครับ
force spark มันจะไม่มีเลย
ไม่มีเลย
เห็นป่ะแล้วก็เส้นมันจะตื้นกว่า
แล้วก็ไปดูพื้นของเหรียญที่ force spark ยังทำไม่ได้อยู่นะครับ
ถูกต้อง แล้วด้านขอบข้างเนี่ย เห็นป่ะ
ครับ
ร่องรอยมันพยายามจะเก็บไว้แต่ว่ามันจะตื้นกว่าทั้งหมดเลย
สีเนื้อโลหะเนี่ยมันถ้าคนละยุคนี้ต่างกันไกลไหม
ต่างกัน หลักมันจริงๆอ่ะมันต่างกันไม่ค่อยเยอะ
ครับ
แต่ไอ้คำว่าไม่ค่อยเยอะเนี่ยคือ สารละลายอ่ะมันออกไป
ครับ ครับ
นะครับตัวออกซิเจนอ่ะมันออกไป
ครับ อ่ะทีเดี๋ยวเรา
ดูด้านหลัง
ดูด้านหลัง เฮ้ย
เห็นไหมจะตื้นกว่าเยอะเลย
ด้านหลังนี่ 10x โดนแน่นอน
<laughs> โดน
โดนแน่นอนนะครับ ด้านหลัง
แต่พอดูวันนี้เห็นป่ะเหรียญแท้มันจะมีความลึกแต่ถามว่าคนไม่รู้เนี่ยมันจะลึกขนาดไหนอ่ะ
ครับ ครับ ครับ
มันจะตื้นอันไหนเรียกแท้เรียกเกแต่ถ้าเรามาเทียบปุ๊บเราจะรู้เลยว่า อันไหนอ่ะมันลึกกว่ากัน
ครับ
แล้วบอกว่าอ้าวไอเหรียญนี้อาจจะผลิตทีหลังก็ได้
ครับ
ผมไม่เถียง
ครับ
แต่ผมไม่สามารถที่จะเอาแบบนี้ผ่านให้ได้
ไม่มีคนมาตรวจเหรียญลักษณะนี้เยอะนะครับ
มีแล้วก็
แต่
ไปดูได้เลยมาตรฐานของผมเนี่ยถ้าเกิดเป็นเหรียญเกรดเดียวกันนะครับจะอยู่ในลักษณะเดียวกันทั้งหมด
ครับ ของตีนี้จะใส่ภาพกี่ความละเอียดเท่าไหร่ครับ
ความละเอียด
ความละเอียดของภาพที่จะขยายดู
อ๋อประมาณก็ใส่เข้าไปในเทิด จริงๆมันก็คือประมาณสัก10 เท่าก่อนอะ
ครับ
เบื้องต้นเพราะว่ารูปเล็กเราสามารถขยายได้
ครับ
ใหญ่ นะครับแล้วก็ อย่างรูปที่เรา ลงมาเป็น
เป็นตัว
อย่างเงี้ยใช้กล้องกำลังขยายสูงอันนี้ก็ประมาณ30 เท่า
ครับ
ที่อยู่ใน โทรศัพท์นะครับเดี๋ยวเราเอาเหรียญแท้ เอาดูตรงหูก่อน เทียบกับเหรียญ force spark
ไม่ใช่เข้าอีกแล้ว
เห็นไหมครับ
พระเป็นของ
ถอดมา
แต่เข้า
แทบเหมือนกันแต่ข้างในเนี้ยร่องรอยเนี้ย ต่างกัน
ครับ
นะครับแล้วตรงเนี้ยเส้นใหญ่เห็นไหมแต่เนี้ยเส้นเล็กและขอบข้างเนี้ยใหญ่
ครับ อันไหนเป็นเหรียญฟอร์ดวะที
อันนี้เหรียญฟอส
เสือเหมือนเล่าเลยอะ
ดูละดู หน้าตาหนุมานหน่อยดิ
อ๋อมัน
เฉพาะใบหน้าหนุมานตี
ใช่ไหมไม่
อ๋อนี่หน้าหลวงพ่อกลวยเขา จะทำเป็นหน้ากากทองคำไว้เพื่อปกปิดแต่ก็ไม่ใช่เปอร์เซ็นต์ทองนะครับ
ใช่
นี่หรือตอน
ไม่ใช่เห็นไหมเหรียญแท้จะมีความคมกว่า
ครับ
ปาด
ไปดูตอนนี้
จะเห็นเส้นล่าง
ครับ
ชัดเจน นะครับแต่เหรียญฟอสจะมองไม่เห็น
ครับ
แล้วก็ร่องรอยในหูเนี่ย
ตรงนี้เขาต้องการหน้ากากทองคำมาปิดไว้ป้องกันให้ดูเกะได้ดูแท้มากขึ้นนะครับ
ถูกต้อง
นี่เขาขายกันเหรียญละหลักร้อยเหรอ
ไม่มันตอนนี้เหรียญแท้มันหลักร้อย
ไอเหรียญเก๊หลักร้อย
ใช่เหรียญเก๊หลักร้อยมันขายบางคนอ่ะคือคนขายไม่รู้หรอกเก๊แท้แบบไหน
ครับ
แต่ตอนนี้ เพื่อน แบบคนที่จะพามาตรวจผมเนี่ยพอรู้แท้ปุ๊บไม่มีใครปล่อยเลยหลักร้อยสักคนหนึ่ง
เรา แต่ซื้อของ
ตอนนี้คือตั้งราคามาสูงๆกันทั้งนั้นเลย
ครับ
แล้วก็อย่างแพลตฟอร์มอ่ะทุกคนสามารถตั้งราคาเองได้แล้วด้วย
ไป
สามารถเปลี่ยนแปลงราคาเองได้
ใช่สามารถตั้งราคาเองได้เดี๋ยวผมเปิดให้ดู เนี่ยเข้าไปที่ หลายคนค้นหาผมค้นหาใน Google ก่อนเลย อย่างผมจะ ใช้ชื่อพี่ไตรเทพอะไรนะ
อะไรนะไปบ้านพี่สอง
ไป เขาชอบไปเที่ยว
ไตรเทพไก่งูนะครับแล้วผมลงเป็น Amulet ID
ก็จะดูว่าพระที่ผมมาตรวจไว้ที่นี่มีกี่องค์
นี่
ให้ผมมาอยู่คนเดียวแต่เราไปกันได้
แต่ของพี่นี่สมเด็จหนึ่งองค์
แค่องค์เดียว เปิดราคาไว้เอามันนะครับ
เห็นไหม
ครับ
มีรายงาน
ขอให้กินก่อนนะที่ได้ทีหลัง จัดไป
นี่
ครับ
แต่พี่ยังไม่ได้เข้าไปเดี๋ยวผมจริงๆอ่ะผมไปเปิดสาธารณะให้ได้
ครับ
เนี่ยก็จะดูได้
กีตาร์ได้นะกีตาร์คนเลยเปิดได้
ดูของ
อาทิตย์หน้าของ เฮียไม่อยู่ดีไป
ของ พี่กิติแล้วกันนะครับ
อาทิตย์นี้
ให้ดูพี่พยับดีกว่า
อาทิตย์หน้าแล้ว
อาทิตย์หน้าติดอะไรอ๋อ
น้องพายัพชินวัตร
ติดรับพ่อตาไม่
แล้วก็ ลงข้างหลัง
สองจังหวัดแล้วไปฝั่งนี้
นี่เป็นพับที่พี่พยับมา
นี่
กับเอามาลงไว้ นี่นะครับ
นี่นะครับ ยังไม่เปิดสาธารณะฮัลโหลจ้ะ โอเคเดี๋ยวครับผมรับ จ้ะ
เดี๋ยวตำรวจมานะครับเราต้องหยุดทำคลิปก่อนนะครับ
อืม โอเคโอเค
เนี่ยนะครับ
อ่ะนี่นะครับ พระของท่านพายัพเห็นไหม
ครับ
ก็จะมีชื่อ
ครับอันนี้เป็นเนื้อทองคำนะครับ
ถูกต้อง เนี่ยระบุไว้เลย เนื้อทองผสม
ครับ
อยากกินบาร์บีคิว
เปอร์เซ็นต์ทองสูงมากนะครับ
สูง
อุ่นนี่แหละ
ประมาณทำเกนี่จบเลย
ใช่
ไก่
เนี่ยก็จะมีพระสมเด็จที่เป็น
ไม่ได้ไป
ใครอยากดูพระสมเด็จของพยัพชินวัตรก็เข้ามาดูในเว็บไซต์ตีได้นะครับ
ได้ครับ
แล้วก็ตีได้ผ่านการตรวจสอบแล้วว่าวิเคราะห์กันไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ คือคนที่มาสมัครตรงนี้ใช้ภาพตรงนี้ไปตรวจใน ChatGPT DeepSeek Gemini ได้เลยนะครับเพราะว่า
ใช่
ความละเอียดของพระโอเค
อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูที่เขา ตั้งราคาไว้แล้วดีกว่า
ครับ
เตาหรือซื้ออะไรข้าวหน่อยเตา
อย่างของผมแล้วกัน
ตีน้อยอ่ะแต่ตอนเช้า
พี่อย่าตกใจราคานะ
โอ้จุด
ไอ้ตั้งราคานี้ทุกคนมีสิทธิ์ตั้งได้นะครับ
ใช่ เนี่ยผมก็ตั้งไว้เลย35ล้าน
ครับ
นะครับเพราะของผมอะบอกเลยว่าแท้แน่
ครับ
นี่ อ่ะไปดูมีรายงานมีครบหมด นี่มีประวัติลงสามารถขยายดูรายละเอียดได้ครบ
ครับ
นะครับหน้าหลัง มวลสารอยู่ตรงไหนเพราะพระองค์นี้ไม่มีใครปลอมแปลงได้อยู่แล้ว
กินก่อนอิ่มก่อนแล้วเล่นน้ำก่อน
นี่มีตัวธงตัวธาตุอยู่ในนี้ทั้งหมด
คุณสามารถเอาโปรแกรมตรวจพระเนี่ยไปเข้าโปรแกรมวิเคราะห์ พระได้นะครับ
ถูกต้อง
ตีตอนนี้รับตรวจสอบพระองค์อะไรอยู่
เริ่มต้น321บาทแต่ถ้าเกิด
เริ่มต้น321 บาทนะ
ลงทะเบียนใบใหญ่ 2,675 บาทราคาโปรโมชั่น
ครับ
ครับ
นี่นะครับก็ตีเข้าไปดูเว็บไซต์หน้าเว็บไซต์หน่อย ติดต่อสอบถามค้นหาข้อมูลพระเครื่องก็สามารถเข้าไปเปิดได้นะครับ
ใช่
ในเว็บไซต์ Amulet ID
นี่
นี่นะครับเว็บไซต์นี้นะครับ ก็ทางช่องก็จะนำความรู้เรื่องการตรวจสอบพระสายวิทยาศาสตร์
แล้วใครจะ
ทุกกลุ่มนะครับเพื่อให้คุณสะดวกที่ไหนไปที่นั่นนะครับ
ครับ
คือคุณแต่ละกลุ่มเนี่ยเขามีจุดขายของตัวเองนะครับแล้วแต่ใครจะไปนะครับ
ครับ
ก็ขอบคุณตีแลบครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ